อุ้ย
อืม
ที่ว่าอันรัฐบาลใหม่นี่เนี่ยก็นายกเศรษฐาเศรษฐอนะ
ไอ้เชษฐาไอ้เชษฐา
เออที่ว่ามันจะเอาฮื้อหมื่นหนึ่งเอ้อุ้ยฮู้ก็
โอ้เหมือนกันนะว่าเหมือนกันนะว่าอย่าเฮ้อเงินหมื่นแล้วอย่าเอาเข้าแบบไหนเอามาเฮ้อแบบไหน
เออ อืม
เอาเฮ้อคนเฒ่าบ่เฮ้อเป็นเงินเป็นทอง
อืม
คนเฒ่าที่มันติดเตียงเนาะ
อืม
คนเฒ่าที่มันมาจ้างทำเนาะมันจะเอาจะได้มันจะแน่จะได้เอา
มันเขาว่า
เอาเฮ้ออย่างแบบนี้
จะเฮือน
เป็นเฮ้อตัวเงินต้องเฮ้อตัวเงินเลย
เข้าบัญชีอยู่ในโทรศัพท์มันอย่างสักอย่างอ่ะ
เข้าบัญชีอยู่ในโทรศัพท์แล้วคนเฒ่ามันจ้างกอ
อุ้ยเนี่ยจ้างก็อ๋อ
บ่บ่จ้าง
โอ้บ่ได้กินกันนะ
บ่จ้างบ่ได้กินนะเอาเฮ้อเอาเฮ้อจะได้เอาเฮ้อแบบนี้เอาเฮ้ออย่างจะได้
ต้องอัน
บ่เต็มใจเฮ้อบ่ต้องเฮ้อ
ฮะ เออ
บ่เต็มใจเฮ้อบ่พอใจเฮ้อบ่ต้องเฮ้อ
อ่า
บ่เฮ้อสักบาทเลย
มัน มันว่าเอาไปจ่ายสี่กิโลไอ้ว่ะถ้าบ้านอยู่บนดอยนี่มาได้เนาะอุ้ยเนาะ
เออ แล้วก็อยู่บนดอยแล้วมันน่าจะได้ลงมาคนเรา
เออ เออ
อยู่บนดอยแล้วน่าจะได้มาคนไข้ที่เตียงลงมันน่าจะได้ไป
เนาะ
เงินนี่เอาเฮ้อแบบนี้บ่ต้องเฮ้อดีกว่า
เนาะ
บ่ต้องเฮ้อ
เอาเงินสดมาแจกดีกว่าเนาะอุ้ยเนาะ
เออเงินชดมาแจกนี่ลงที่ประหลวงบ้านมันจบ
อืม
ลงที่ประหลวงบ้านประหลวงบ้านแจกเอาเองบางคนเราคนที่มันไปบ่ได้เนี่ยบ่จ้าง
อืม อืม อืม
อันนี้บ่เฮ้อแบบนี้เฮ้อแบบไหน
อ่า
เอาไหนมาเฮ้อบ่เอาเงินภาษีมาเฮ้อเอาไหนมาเฮ้อ
เออมันจะ
มันมีกอ
เนาะจะได้แต่จ้ะ
จะป้ากันเป็นหนี้มัดนี่
เนาะ
เป็นหนี้ต่อหมะ
อ๋อ แต่โอ้ย
อ่า
ถ้าอย่าบ่ได้เรื่องเนาะ
บ่ได้เลี้ยงบ่ถ้าอุ่นใจอ่ะวันที่เจ็ดวันที่เจ็ดเธอเมินอย่าเถิด
บ่ได้อุ่นใจแล้วเอ้ยล่ะ
บ่โอ้ยบ่จีอุ่นใจบ่จีอยากจะได้เงินหมื่นบ่อยากได้
เออ มันอยู่ในโทรศัพท์อุ้ย
อยากความดีอยากให้ได้ความดีพุ่น
อุ้ย เจ้าเนี่ยจ้างวะเจ้าออกจ้างวะ
บ่บ่จ้างบ่จ้างบ่จ้าง
โอ้มันเดือดร้อนลูกหลานแล้วนี่เนาะ
เออเรียกลูกหลานน่ะเอาไหนมาชงเอาไหนมาฮือไปจะได้คนเท่าที่มันไปบ่ได้รู้ที่มันเนี่ยบ่จ้างเนาะ
เออบ่คิดเนาะ
โอ้บ่คิดเอาฮือแบบนี้
ฝากฝากรัฐบาลแก้ไขกำหน่อยอีเนาะไว้เนาะ
บอกให้แก้ไขเถอะเอาแบบนี้บ่ไหวบ่ได้บ่ได้ใจบ่ได้
อืม อ่า ครับครับครับ
ใจบ่ได้เด็ดขาด
ครับครับครับ